สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมี่อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะ วันนี้เอมี่อัปเดตเป็นรถเข้าใหม่ค่ะคันหน้านี้นะคะเป็นรถ Honda HR-V 1.5 Ehev ตัว RS นะคะรถปี 2023 คันนี้เป็นตัวท็อปและของรุ่นเลยนะคะ RS แท้เดิมโรงงานเลขไมล์ใช้งานเพียงแค่หลักหมื่นโลเท่านั้นเองค่ะ ราคาเนี่ย 869,000 บาทนะ ประหยัดงบจากป้ายแดงไป 300,000 บาทเลยทีเดียว ใครที่สนใจนะคะ เล็งหาตามหา Honda HR-V อยู่บอกเลยคันนี้สวยมาก ตอบโจทย์แน่นอนค่ะนะคะคันนี้ 869,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 กว่าบาทตลอดสัญญาค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.29%เท่านั้นสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดี และใครที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปทักแชท add ไลน์ได้เลยค่ะ มาค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ชมรายละเอียดรอบคันกันเลย เราเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยค่ะพี่ ด้านหน้านี่เลยนะคันนี้บอกก่อนว่าเป็นโฉม minor change ที่แบบสวยมากจริงๆ ไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าแบบ Full LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะนะคะกระจังหน้าลาย RS นะเป็นตัว Ehev สวยมาก คันนี้ป้ายทะเบียนยออาชอกเชอร์พอพึ่ง 915 กรุงเทพมหานครค่ะ คันนี้เป็นสีเทาดำนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตตัว RS เนี่ยมีให้รอบคันเลยคันนี้สวยมากจริงๆ ใครที่แบบสนใจอยากได้รถปีใหม่ไมล์น้อยราคาดี ตอบโจทย์แน่นอนคันนี้ ออปชั่นระบบ safety ความปลอดภัยจัดเต็มเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กอลลอยแม็กอลลอยเดิมๆโรงงานค่ะนะคะขนาด 17 นิ้วค่ะพี่เป็นแม็กสีเทาดำเทาเข้ม มาพร้อมกับยาง Bridgestone ตัวท็อปนะคะปี 2023 ติดรถมาเลยคันนี้ นี่ซุ้มล้อด้านในพี่ดูโครงสร้าง โอ้โห รอยม้ารอยแต้มสียังคงสภาพเดิมจากโรงงานค่ะนะคะใครที่สนใจคันนี้กระจกมองข้างนะคะพับปรับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัว กระจกเดิม Honda ทุกบานนะคะคันนี้ สวยมากนะคะ ใครที่สนใจคันนี้จับจองกันได้ในงบ 869,000 บาท พี่ดูโครงสร้าง โครงสร้างคือสวยมาก โครงสร้างเดิมสวย รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะไม่เคยชนหนักแน่นอน ลูกค้าสบายใจได้เลยคันนี้ ภายในให้ดูโครงสร้างก่อนละกันนี่โครงสร้างคือเดิมหมด เดิมหมดเลย ภายในวัสดุออกแบบมาค่อนข้างดีนะ เบาะหนังนะคะ สีดำตัดด้ายแดงเป็นตัว RS นี่ค่ะ คือระบบ safety ระบบต่างๆทุกอย่างคือจัดเต็มมาให้อยู่แล้วนี่เปิดประตูด้านหลังจะอยู่ตรงนี้นี่ค่ะด้านหลัง ชุดลำโพง ที่วางแผนเป็นรถในกลุ่มตระกูลรถ crossover นะคะที่แบบดีมาก กระแสตอบรับของตัวโฉมนี้คือที่สุดแล้วนะคะออปชั่นครบเลย ไฟท้ายเป็น LED นะคะ HRV คันนี้ด้านหลังเนี่ยมีกล้องบันทึกภาพให้นะคะแล้วก็ฝาท้ายเนี่ยเป็นไฟฟ้านะคะ นี่ค่ะ สวยมากจริงๆนะคันนี้นะใครที่สนใจ พี่ดูโครงสร้างเดิมหมดเลย โครงสร้างเดิมสวย เดิมสวยมากๆคันนี้นี่ค่ะโครงสร้าง เดิมสวยนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน 100% ค่ะ นะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยพับได้ 40-60 นะคะพับเรียบได้เลยใครแบบขนของเยอะๆสายแคมปิ้งสายเดินทางท่องเที่ยวออกทริปตอบโจทย์ แน่นอนนี่ ต้องบันทึกด้านหลัง ตัวนี้นะคะฟรีดาวน์ดอกเบี้ย 2.29% ผ่อนเดือนละ 14,000 กว่าบาทเท่านั้นเองหรือใครสนใจมีงบดาวน์ แจ้งกันได้เลย นะคะด้านหลังคาพี่ดูเสารับสัญญาณเป็นครีบฉลาม โครงสร้างต่างๆทุกอย่าง ตัวนี้คือเป็นตัวท็อปแล้วนะคะเป็นตัวท็อปของรุ่นแล้ว นะประตูฝั่งคนขับพี่ดูนี่กระจกเดิม Honda กระจกปรับไฟฟ้า4บานคู่หน้าปรับออโต้ระบบ central lock มีให้ครบหมดเลย นะคะภายใน เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทนะ เหยียบเบรกนี่ปุ่ม full start ปุ๊บ ขออนุญาตค่ะ สตาร์ทแล้วนะคันนี้เป็น Ehev นะคะเดี๋ยวปิดประตูสักครู่หนึ่งปุ๊บโอเคคันนี้เลขไมล์ 64,000 โลนะคะไมล์เดิมไมล์แท้เลยไม่มีการกอไม่มีการกลับนะคะพวงมาลัยต่างๆทุกอย่างเป็น multifunction หมดเลยคันนี้ออปชั่นครบ นะคะออปชั่นครบจัดเต็ม นะออปชั่นครบจัดเต็มมากๆในส่วนของตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะเป็นหน้าจอทัชสกรีนเดิมโรงงานเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เรียบร้อยแอร์เป็นแอร์ระบบอัตโนมัตินะคะมีช่อง Wireless Charger ให้เกียร์ออโต้นะคะ นี่ มีตัวช่วยทางลงลาดชันเบรกมือไฟฟ้า มีให้ครบหมดคันนี้คือครบจบแหละนะคะในส่วนของตัวพวงมาลัยมันเป็นของ multifunction จัดเต็ม ด้านซ้ายจะเป็นควบคุมเครื่องเล่นเครื่องเสียงนะคะแล้วก็ข้างขวาเนี่ยจะมีในส่วนของตัว ป้องกันการออกนอกเลนนะกันชนอะไรมีให้หมดเลย Cruise Control Paddle Shift มีให้หมดค่ะนี่เซ็นเซอร์รอบคันนะแล้วก็เรดาร์ตัวนี้จะมีในส่วนของตัว Adaptive Cruise Control ด้วยนะคะปรับเปลี่ยนความเร็วแปรผันตามคันด้านหน้าซึ่งตรงนี้เป็นเรดาร์ของตัวรถและหลังคาพี่ดูนะหลังคาเป็น Panoramic Roof นะคะก็คือเป็นหลังคากระจก นะคะนี่เปิดซันรูฟได้นะซันรูฟเปิดได้ นะคะเผื่อใครหาอยู่คันนี้สวยมาก สวยมากจริงๆ คันนี้นะ ในงบแบบ 869,000 บาทเท่านั้นเอง นะคะ เดี๋ยวเอมี่พาชมเครื่องยนต์กันค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะคะเป็น 2 ระบบไฟฟ้ากึ่งน้ำมันนะคะเครื่องยนต์เนี่ยเดิมหมดเลยพี่ไม่มีอาการสั่นอาการไอหรือไม่เคยยามห้องเครื่องมาแน่นอนเลขตัวเครื่องตรงกับตัวสำเนาเล่มพี่ดูสภาพเครื่องยนต์ใหม่กริบเลยนี่คือสตาร์ทอยู่นะคะ ความเงียบของตัวรถ eHEV เนี่ยเงียบมากๆนี่ปั๊มเบรกพี่ดูเดิมหมดเลยนะคะรอยมาร์กรอยแต้มสีคงสภาพเดิมหมด นี่ค่ะ เห็นไหมครับฝากระโปรงเดิมทุกอย่างเดิมหมดครับพี่ คันนี้ประวัติศูนย์เข้าศูนย์ทุกระยะนะคะลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ book service ศูนย์มีให้ลูกค้าดูครบถ้วนแน่นอน นี่ค่ะ เห็นไหมคะโครงสร้างต่างๆอย่างคงสภาพเดิม นี่เดิมหมดเลยคันนี้ สนใจคันนี้นะคะติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างใต้คลิป แจ้งกันได้สนใจรถเข้ามาลองชมรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจอยากเป็นเจ้าของอยากจับจอง Honda HR-V 1.5 RS Ehev คันนี้นะคะ รถปี 2023 เลขไมล์60,000 ราคา 869,000 บาท คันนี้เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะคะ สวยมากเข้าใหม่ที่เพชรยนต์ ฟรีดาวน์ดอกเบี้ย 2.29%เริ่มต้น แล้วผ่อนเดือนละ 14,000 บาทตลอดสัญญาค่ะใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 เบอร์เอมมี่ทักแชท add ไลน์ได้เลยค่ะ หรือใครสนใจมาลองชมรถตัวจริงนะคะ มาทดลองขับมาได้เลยที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะ สุวินทวงศ์เพิ่งเปิดใหม่นะสาขานี้นะคะ มาเจอกันได้เลยมีโปรโมชั่นมากมายรอลูกค้าอีกเพียบเลยค่ะ แล้วก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ